ที่ไม่มีลูกเพราะว่ากลัว หุ่นพัง ซุปตาร์สาวเปิดใจเคลียร์เรื่องแรกที่ถูกเม้าท์ไม่อยากมีลูกกลัวหุ่นพังนั่นเอง ชีวิตดีแฮปปี้ลงตัวเวอร์ทั้งเรื่องงานเรื่องธุรกิจ รวมไปถึงเรื่อง ของหัวใจและสำหรับซุปตาร์สาวอย่างวุ้นเส้นพิภานั้นก็ถือว่าล่าสุดเธอนั้นก็ได้มาเปิดใจในรายการคุยสามแซ่บเผยเส้นทางความรัก 3 ปีกับหนุ่มธุรกิจ มิกและมิกธนกุลพร้อมกับเคลียร์ชัดเจนเรื่องแต่งงานเรื่องมีลูกและซึ่งวุ้นเส้นก็ได้เปิดใจว่าถ้าเกิดจะแต่งงานจริงๆถึงจะไม่มีลูกก็ไม่เป็นไรสำหรับเธอคิดว่าในการแต่งงานมันไม่จำเป็นต้องมีลูกเลยทันทีเพราะว่าส่วนตัวอยากจะให้เกิดขึ้นเพราะ สมสเปคที่แต่งงานก่อนและค่อยๆจะคิดเรื่องมีลูกนั่นเองแต่ตอนนี้ก็คิวไว้2แบบนั้นด้วยก็คือถ้าไม่มีลูกเราก็มีความสุขมากและเหมือนกันแต่ถ้ามีลูกเราก็คงมีความสุขอีกรูปแบบหนึ่งและซึ่งเรื่องนี้ก็ต้องมีการพูดคุยตกลงกันอีกฝ่ายก่อนส่วน ที่เขามีกับเมาว่าไม่อยากมีลูกเพราะว่ากลัวหุ่นพังมันไม่เป็นความจริงค่ะเราก็ไม่กลัวเรื่องหุ่นแต่เพราะเรารู้ชีวิตดูแลตัวเอง ที่ออกกำลังกายมันก็เป็นเรื่องที่เล็กน้อยมากๆเพียงแค่การมีลูกและรายละเอียดมันค่อนข้างเยอะแต่พอถ้าไม่พร้อมจริงเราก็ถ้าจะเกิด ถ้ามันมีลูกเกิดมาแล้วเราก็จะทำดีที่สุดไม่ได้